สวัสดีครับ วันนี้ผม Opor Create นะฮะ ก็จะมาสอนวิธีการอ่านโน้ตง่ายๆนะครับ เรามาดูกันนะฮะ อย่างแรกนะครับ เราลองเขียนภาษาอังกฤษง่ายๆก่อนนะ มี C นะครับผม D นะฮะ E นะครับผม F นะฮะ <coughs> G นะฮะ ตัวต่อมาก็เป็น A นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัว B นะฮะ เราก็จะได้อักษรภาษาอังกฤษเป็น7ตัวนะครับ ใส่ตัวเลขเข้าไปหน่อยนะฮะ เรียงไป1นะครับ 2 3 นะครับ 4ครับ ใส่ให้ตรงนะฮะ 5 นะครับ เรียงไปเรื่อยๆฮะ 6 นะครับ แล้วตามด้วย7ตัวสุดท้ายนะฮะ นี่นะคือโน้ตดนตรีสากลนะครับ มี7ตัวนะฮะ เดี๋ยวเขียนภาษาไทยให้ดูนะครับ C นี่คือโดนะครับ D นี่คือเรนะฮะ มีนะครับตัว E นะฮะ F นะครับเป็นฟานะฮะ G ก็คือซอนนั่นเองนะครับตัว A ก็คือโน้ตลานะฮะ ตัว B นี่คืออ่านว่า T นะครับ นี่ครับ นี่คือโน้ต7ตัวนะครับ ที่เราดนตรีสากลนะฮะ นี่ครับคือชื่อเรียกนะฮะ ทีนี้มันมาที่มาที่ไปมายังไงฮะ สมมตินะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูฮะ สมมติว่าเราลอง A B ตัวหลังเนี่ยเอาออกนะฮะ เดี๋ยวผมจะลบออกนะครับ จินตนาการตามนะฮะ เราก็จะย้ายไปลองไปเอาไว้ข้างหน้านะครับ หน้า C นะครับ ลองเติมเข้าไป A กับ B นะครับ นี่ มันจะกลายเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษครับ A B C D E F G นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ทีนี้ฝรั่งเขาไม่อยากให้มันเหมือนกันนะ เขาก็เลยหาวิธีทำให้มันแตกต่างนะครับ ด้วยการเอา A B นะครับ พยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ คือจับมันย้ายมาฮะ มาอยู่หลัง G เนี่ยครับ นะฮะ เนี่ยมาอยู่หลัง G นะครับ นะ ก็เติมเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วเราลองลบเจ้า A B เมื่อกี้ข้างหน้าออกนะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือจะเอา C เนี่ยครับ ตั้งเป็นตัวแรกที่เรียกว่าโดนะฮะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเป็นโน้ตดนตรีครับนะครับ เห็นแล้วนะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะฮะ ลองดูนะครับ ทบทวนด้วยฮะ สำหรับคนที่อยากเรียนดนตรีนะฮะ สมมติถ้าเกิดเราเติมตัวที่8เข้าไป นี่ครับ มันจะเป็นอะไรเอ่ย มันก็วนกลับมาที่เก่าเนี่ยฮะ ก็คือเติมเข้ามาเป็น นี่ฮะ โดเรมีฟาซอลลาที แล้วก็ตามมาวนที่โดนะครับ เป็นโดที่สูงกว่านั่นเองฮะ นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ดูตอนที่1ไปก่อนนะครับ วันนี้หมดเวลาละ เดี๋ยวมาต่อกันตอน2นะครับ ขอบคุณครับผม